เรื่องหัวใจจะวายนายรักแรก ตอนที่ 1 เป้าหมายของต้าเถียน 2 เดือนก่อนเล่อสุยเอนเตอร์เทนเมนต์ปักกิ่ง ห้องเก็บของห้องเปลี่ยนเสื้อผ้า เต้าเทียนแต่งตัวเสร็จหรือยัง ตากล้องมาถึงแล้ว เริ่มถ่ายกันเถอะ หลี่เสี่ยง 27 ปี ผู้จัดการส่วนตัวของเต้าเทียน ผู้รับผิดชอบบริษัทเล่อสุยเอนเตอร์เทนเมนต์ พี่หลี่ คือว่า หูแมวก็น่ารักดีอยู่หรอก แต่ว่าทำไมครั้งนี้ยังต้องแต่งเป็นผู้หญิงอีกแล้วครับเนี่ย เต้าเทียน 18 ปี นาย นาง แบบประสบการณ์ครึ่งปี น่ารักขนาดนี้ต้องเป็นเด็กผู้หญิงแน่ๆ ถ้ามองจากมุมมองคนภายนอกก็นะ คงไม่มีใครรู้หรอกว่านี่น่ะคือเด็กผู้ชาย ว้าย น่ารัก เรื่องแค่นี้ไม่ต้องไปสนใจหรอก เขาแค่น่ารักก็พอ นี่ไม่ใช่เรื่องเล็กๆเลยนะครับ พี่เมิ่งสไตลิสต์ รูปที่ถ่ายมาจนถึงตอนนี้ พอมาคิดๆดูแล้วมีแต่ต้องแต่งเป็นเด็กผู้หญิงทั้งนั้นเลยไม่ใช่เหรอ รู้สึกเหมือนกำลังหลอกคนอื่นยังไงอยู่ก็ไม่รู้สิ เหลวไหล มุ่งมั่นเด็ดขาด ทำไมเด็กผู้ชายถึงจะสวมกระโปรงไม่ได้ หญิงแกร่งสมัยนี้ทนกับภาพลักษณ์ของเพศสภาพมามากพอแล้ว เราจะต้องถ่ายทอดแนวคิดที่ว่าชายหญิงเท่าเทียมกันสิ ประธานชมรมโต้วาทีระดับมหาลัย บุคคลระดับเทพของวงการมาร์เก็ตติ้ง เลิกมองโลกด้วยสายตาคับแคบของนายสักทีมันตกยุคไปแล้ว แฟชั่นน่ะเป็นศาสตร์ที่ยากจะคาดเดา สิ่งที่ต้องเรียนรู้น่ะมีมากมายเยอะแยะ ถ้ามัวแต่ปฏิเสธแล้วจะก้าวหน้าได้ยังไง ยังไงก็ไม่รู้ แต่สุดยอดไปเลย นายเอกมึนไปแล้ว สำหรับเด็กบ้านนอกผู้แสนเรียบง่ายแล้ว งั้นเหรอ ก็เลยโดนหลอกอย่างง่ายดาย โดนหลอกง่ายจริงๆเลย ขอโทษครับ ผมจะพยายาม ดีมาก เด็กใหม่ก็ต้องมีแรงฮึดแบบนี้แหละ ตะโกนออกมาว่าเป้าหมายของต้าเทียนคือ ผมจะหาเงินให้ได้เยอะๆ แล้วจะกลับบ้านเกิดอย่างผ่าเผย แบบนี้แหละพยายามเข้าหน้าหนุ่มน้อย ใช่แล้ว ผมเมื่อครึ่งปีก่อนเกือบไปนอนข้างถนน เดิมทีมาปักกิ่งเพื่อทำงานใช้หนี้ ปรากฏว่าไม่มีบัตรประชาชนมาด้วยก็เลยไม่มีใครรับ คุณตาคุณยายครับ อายุ 17 ปี แถมยังตัวเล็กเหมือนเด็กผู้หญิง อ้าว นี่มันผู้เยาว์นี่หว่า นึกว่า 18 เจ๊ไปหลอกเด็กมาทำไมเนี่ย บังเอิญไปช่วยพี่เหลียวไว้ถึงมีโอกาสได้งานนี้ ไม่คิดว่าแค่ถ่ายภาพก็หาเงินได้ง่ายนิดเดียว เพราะงั้นไม่รู้ว่าห่างจากเป้าหมายมากแค่ไหน ไม่มีสิทธิ์จะมาเลือกมากแล้ว สวรรค์เข้าข้างเด็กคนนี้จริงๆ ความสามารถหน้ากล้องอยู่ระดับเทพเลย โดยเฉพาะรอยยิ้มมีแรงโน้มน้าวสูงมาก พอได้เห็นก็จะมีความสุข แต่มีอยู่แค่ปัญหาเดียว แต่งหญิงมีแต่ต้องถ่ายแบบนี้แล้วล่ะ นางแบบ 170 เซนติเมตรความสูง ผู้ชายไซส์ S 165 84A พวกคุณไม่มีคนอื่นแล้วหรือไง ผู้ว่าจ้าง เคสล้มเหลวหนึ่ง สารานุกรม ต้าเถียน แก้ไข พูดคุย วันที่ 2 มิถุนายน 2002 เพศ นางฟ้า อาชีพ นางแบบ ส่วนสูง 160 เซนติเมตร น้ำหนัก 45 กิโลกรัม นี่ไม่ใช่บัตรจริงแน่นอน เพราะบัตรจริงเนี่ยเป็นเพศชาย ปักกิ่ง VI เทรด ต่อไปเชิญดูข้อมูลต่อไปนี้ เป้าหมายระยะสั้นกลางยาวของโปรเจกต์คือ พวกเราจะมีการดำเนินการที่สมบูรณ์แบบ งบให้ระยะแรกคือ พอแล้ว เอ๊ะ ประธานโจไม่ทราบว่าเพิ่งเริ่มแนะนำเองนะ ข้อมูลผสมกันสเปะสปะ ไม่ชี้เนื้อหาและไม่เป็นแบบแผน ของแบบนี้น่ะ ฟังแค่ 5 นาทีก็รู้แล้วว่าจะขาดทุนไปเท่าไหร่ โจเฉิงอี้ 27 ทายาทบริษัทลงทุน เออ แย่ขนาดนั้นเลยเหรอ เย็นชาพูดจาทำร้ายความรู้สึก เครื่องจักรทำงานที่ไม่มีหัวใจ จบเร็วกว่ากำหนดดำเนินตามตารางเวลาที่เตรียมไว้ ครับประธานโจ เสี่ยวอู่ 25 คนขับรถและผู้ช่วยมักพูดถึงภรรยาของตนเอง ประธานโจเลยเวลาอาหารขับมานานแล้วนะครับ จะทานข้าวก่อนหรือว่า เฮ้อ พอได้นั่งแล้วก็ไม่ได้ยินอะไรทั้งนั้น อยู่กับเขาทุกวันวันละ 10 กว่าชั่วโมง นอกจากทำงานแล้วก็ไม่เคยเห็นเขาทำอย่างอื่นเลย สังคมชั้นสูงอย่างที่เขาว่ากันว่าชีวิตนี้ไม่น่าอิจฉาเลยสักนิด ให้ตายเถอะหิวจังเลยที่รักจ๋า หยุดรถ เอ๊ะ หยุดรถ ตรงนี้จอดไม่ได้ครับ รอสักครู่ ประธานโจระวังรถด้วยครับ อ้อพักนี้ภรรยาของผมเอาแต่พูดถึงเด็กคนนี้ เน็ตไอดอลหรือว่าอะไรเนี่ยแหละครับ ดังมากๆ แหมไม่ต้องบอกพระเอกก็รู้ เพราะพระเอกเป็นแฟนคลับตัวยงเลย หรืออาจจะคิดมากกว่านั้น ชื่ออะไรนะ เอาเป็นว่าเป็นชื่อเชยๆ ไม่เถียนหรือว่าต้าวอเถียน ประธานไล่คนนี้ออกไปเลย มาว่าลูกของเราเฉยๆได้ยังไง ประธานโจ ความจริงแล้วเพิ่งจะเคยมีความรู้สึกของมนุษย์เป็นครั้งแรก จบตอนที่ 1 เพิ่งจะสังเกตว่าเปลี่ยนชื่อพระเอกเป็นโจอีเฉิงแทน